นางเอกสาวแฟนแจ็คแฟนฉันเคลื่อนไหวหลังโดนโยงคบเพื่อผลประโยชน์ เพิ่งเปิดตัวหวานฉ่ำกันไปหยกหยกก็มีประเด็นให้งานเข้าซะงั้นสำหรับคู่ของพิธีกรสายฮาแจ็คแฟนฉันและ นางเอกช่องแปดใบหม่อนกิติยาหลังเจอเพจดังโยงว่าเป็นคู่รักคู่รักดาราคบกันเพื่อผลประโยชน์ ฝ่ายชายจีบก่อนจนรักจริงแต่ฝ่ายหญิงจะขอลาบอกเราคบกันชิวกันชิวอย่าจริงจังเอาผลประโยชน์นำหน้า ให้หนูมีงานในวงการก่อนล่าสุดใบหม่อนขอเคลียร์ระบุว่าห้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 า ก่อนจะรีโพสต์ข้อความจากเพื่อนที่ช่วยโต้แทนว่าใจเย็นอย่าโยงมั่วไอใบคลั่งรักคนนี้สุดตั้งแต่มีแฟนมา confirm ห้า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  และใบหม่อนก็ได้ลงข้อความตอบอีกว่าเจ้ผู้รับฟังและคอยหมั่นไส้ตลอดห้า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